นี่ก็คือความสุขเล็กๆของเด็กๆหลังเลิกโรงเรียนจ้า มื้อนี้พิซซ่ากับไอ้เพชรไปเรียนพิเศษ กอแก้วเหมารอบไปเลย พ่อถ้ารับกลับบ้านกอแก้วก็บ่ยอมกลับจ้า กอแก้วถือว่าเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่ดีคนหนึ่งเลยจ้า บ่ว่าจะเป็นนกเป็นหมาเป็นเด็ก กอแก้วเอาอยู่เบิดเลย มื้อนี้พ่อของกอแก้วก็ได้เอารถมาลอกหน้าดินออกเพื่อเตรียมจะลงกุ้งจ้า เด็กๆก็เลยได้มีโอกาสมาเล่นดินกัน มารวยกับขนุนถูกใจสิ่งนี้หลายจ้า ถูกใจหลายกว่าหมู่ก็แม่นกอแก้วนี่ล่ะจ้า นี่ก็คือบรรยากาศตอนแลงของรอบๆบ่อเฮาจ้า อยู่แบบธรรมชาติกลางน้ำกลางป่าเลยก็ว่าได้จ้า บ้านกับบ่อกุ้งของเฮาก็ห่างจากหมู่บ้านประมาณ 2-3 กิโลนี่ล่ะจ้า นี่ล่ะชีวิตของเด็กบ้านนอกของแท้เลย โรงเรียนมาก็มาแล่นเล่นนำท่งไฮ่ท่งนาเนาะจ้า มีความสุขหลาย มารวยกับขนุนก็พลอยมีความสุขไปนำกันเลยจ้านั่น โอ้ย ม่วนคัก น้องพีคนเสื้อดำก็ได้มาเล่นนำจ้ามื้อนี้ มาแล่นแข่งกันกับกอแก้วแล้วบาดนี้ ขนุนก็คาแต่ดมหาอิหยังก็บ่ฮู้ เห็นบ่ แล่นบ่ทันหมู่เลยจ้า อย่าหามาเลี้ยงเด้อจ้า พันธุ์นี้ ถ้าจมูกฮอดดินแล้วนะ เป็นหูดับไปเลย เอิ้นลงไปเอิ้นจั่งใดก็บ่มีติงเลยจ้า แบบนี้ต้องให้มารวยจัดการ ปาดทิโธ่ มารวยก็เอิ้นหาแต่กอแก้วจ้า ติดกอแก้วคัก ถ้ากอแก้วแบบว่าเดินหนีไปเล่นนำคนอื่น มารวยก็จะเอิ้นกอแก้ว กอแก้วมาหาจ้ะ กอแก้วก็ถ้าว่าเรื่องเล่นนี่ก็ทุ่มเทสุดๆเลยจ้า ขนาดว่าใส่ชุดนักเรียนนี่ก็บ่ได้ยอมแพ้อิหยังเลยจ้า ส่วนขนุนเรื่องกินก็บ่ได้น้อยหน้าไผเลยจ้า เห็นดิวๆกินบักพร้าวแล้วก็อยากไปกินนำ และนี่ก็คือความสุขเล็กๆของเด็กๆจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจ้า